สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แตงโม นิดาลบคำดูถูกหลังเคยโดนชาวเน็ตวิจารณ์หน้าเบี้ยวปัจจุบันสวยปังมาก หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงสาวแตงโม นิดา พัชรวีรพงศ์หรือที่รู้จักกันในนามภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์โดยแตงโม นิดานั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 20 ปีได้ตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 จากเวทีประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2002 ต่อมาได้มีผลงานละครเรื่องแรกกับเรื่องเบญจาคีตาความรักซึ่งเป็นผลงานสร้างชื่อเสียงของเธออีกเรื่องหนึ่งก็ว่าได้แต่ปัจจุบันทางด้านแตงโม นิดานั้นมักจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยๆเนื่องจากใบหน้าของเธอที่ดูจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนทำให้แฟนคลับไม่ชินแต่สาเหตุเริ่มแรกที่ต้องทำให้แตงโม นิดาตัดสินใจทำศัลยกรรมนั้นมาจากการที่เธอเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อช่วงปี 2550 และจากนั้นก็ทำให้เธอต้องแก้อยู่บ่อยครั้งจนทำเอาชาวเน็ตจับโป๊ะของเธอกันอยู่ตลอดไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนหน้าก็มักจะเปลี่ยนอยู่เสมอจนบางรายถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์บูลลี่ว่าเป็นแม่มดเรียกได้ว่าทำเอาเสียศูนย์อยู่พอสมควรต่อมาทางด้านแตงโม นิดาได้เดินทางไปออกรายการโหนกระแสหลังทราบมาว่าเจ้าตัวได้เดินทางไปขูดฟิลเลอร์บริเวณคางที่ประเทศเกาหลีแต่กลับโดนเส้นประสาทบริเวณคางจนทำให้ปากเบี้ยวผิดรูปจนไม่สามารถรับงานได้โดยทางด้านแตงโม นิดาได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดและบอกว่าไม่สามารถรับงานละครได้เนื่องจากกลัวแสดงให้ไม่เต็มที่เพราะสีหน้ายังไม่สามารถแสดงออกได้ 100% ตอนนี้มีหนี้10 ล้านบาทเนื่องจากที่บ้านล้มละลายงานก็ไม่มีศัลยกรรมทำพิษป่วยเป็นโรคซึมเศร้าทางด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามล่าสุดต้องบอกเลยว่าปัจจุบันทางด้านแตงโม นิดานั้นสวยและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมเยอะอีกทั้งใบหน้าของเจ้าตัวก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วจนทางด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาถามว่าทำไมช่วงนี้ถึงได้ดูสวยขึ้นกว่าเดิมงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะเจ้าตัวกำลัง in love อยู่หรือเปล่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ